เอาดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงนะครับกับศึกคราวที่แล้วเนาะที่เราเนี่ยโอ้โห มันจิเป่งนะครับผม ของเราเนี่ยมีกองทหารพันหนึ่งนะครับที่ป้องกันเมืองไอ้พวกชาวกอนะครับมีถึงพันห้านะยังแพ้เลย นะครับเพราะว่าแม่ทัพศัตรูเนี่ยมาบวกเราก่อนเนาะนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องมาบริหารบ้านเมืองที่นี่ต่อเลยเพราะกำแพงเราพัง นะครับแล้วก็เดี๋ยวต้องซ่อมทหารที่บาดเจ็บนะครับในศึกครั้งที่ผ่านมาของเราด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับค่อนข้าง เอ่อหน้าคนค่อนข้างเยอะเนาะ นะครับอันนี้คือความเหลื่อมล้ำของ เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับซึ่งเราจะต้องรออัปเกรดต่อไปนะครับโอเคอัปเกรดกำแพงเมืองทุยกำแพงเมืองเลยดีกว่า ไปแล้วก็เดี๋ยวให้สเกลเราเนี่ยนะครับมาสำรวจหน่อยว่า มีใครมาแอบซุ่มโจมตีอะไรบ้างหรือเปล่า จริงๆโอ้โหพวกกอแม่งซุ่มทุกทุกครั้งเลยดีกว่าครับเราไม่มั่นใจเลยว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ขวามือเราเนี่ยเรากำลังที่จะขยายอิทธิพลเนาะนะครับเดี๋ยวเราจะมาล้อมเมืองนี้ก่อน
Imperator! Engage the enemy!
ล้อมไว้ก่อนสี่เทิร์นนะครับ
Besieging settlement, sir!
แล้วก็เดี๋ยวจะให้กองทหารของ เราเนี่ยไป
Settlement under siege, sir!
ช่วยด้วย
Sir! Forward!
มูไปทหาร
Out of move, sir! Orders?
ตรงนี้
Onward!
ไม่มีแม่ทัพโอ
Daryl!
เค
Out of move, sir!
ติดเหลืองเลยครับ
Imperator!
อันนี้มีแม่ทัพอยู่งั้นเดี๋ยว
Orders?
แม่ทัพคนนี้น่าจะเป็นสามดาวครับเดี๋ยวเรามาที่เมืองนี้ก่อน หนึ่งคน
Forward!
มูไปไปหรือยังยัง
Imperator!
มาบัญชาการเมืองที่นี่อ่าแล้วก็ให้แม่ทัพคนนี้นะครับมูไปที่เมืองตรงนู้น
March! Imperator! March!
อ่าเราได้เงินเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับปรับเป็น
Out of move, sir.
เวลี่เลย นะแล้วก็ สร้างกองทหารสักกองหนึ่งเอาไว้แค่ป้องป้องกันเมืองอันนี้ดีกว่า อืม ส่วนตรงนี้นะครับ เราจะยังไม่สร้างอะไรเอาไว้ก่อนเราจะสร้างเมืองหลักก่อนก็คือเมืองนี้นะเมืองหลัก อ่ะ เมืองนี้เหรอ อ๋อไอ้เมืองหลักนะครับผม โอเคนี่คือเมืองหลวง อัปเกรดเมือง เดี๋ยวเราจะต้องทำเมืองนี้เป็นเมืองเศรษฐกิจนะ อืม ให้เป็นเมืองเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเมืองนี้เนี่ยเราจะทำเป็นเมืองเกี่ยวกับทางการทหาร นะครับเราอัพไปเลยรอเลย สร้างทหารเพิ่มนะครับสักกองหนึ่ง อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับ
Imperator!
มุมอ่ะโอเคมีครบแล้ว เดี๋ยวนะ ปึ๊บอันนี้ อันนี้ พวกนี้ผมว่าเอาออกดีกว่า ไม่จำเป็นละ อันนี้จำเป็นอยู่ครับ หกสิบห้า กับ เจ็ดสิบแปด นายนะครับ ยังสามารถเอาไปลบได้ ตรงนี้มีอะไร อ่ะ สร้างถนนเลยครับ เพื่อความคล่อง อันนี้มีอีกคนนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะมูฟไปที่เมืองนี้เลย
Imperator!
กระจายแม่ทัพกันไปครับ
March!
เพื่ออิทธิพล ขยายอิทธิพลของเรา ลบห้าสิบสอง อันนี้พันหนึ่ง อือฮึ สเกล ตั้งเรือสามร้อย แล้วก็ด้านบนมีสเกลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมูฟไปทางขวาหน่อย
At your service.
มันจะทำอะไรไหม มันจะขยายอิทธิพลหรือยังไง
Moving. No more moves, sir.
อันนี้ ชาวอะไรนี่ เช็คแป๊บ ข้างบนมีสอง สองประเทศอยู่นะครับ สองชนเผ่า เชอร์มาเนีย แล้วก็ดาเซียนะครับ โอเค ต้องระวังสองชนเผ่านี้ให้ดีเลย
At your service.
ไปเทิร์นต่อไปของเรา เอ้า ลืมกองเรือครับ ลืมไปว่ายังมีกองเรืออยู่ที่ต้องทำภารกิจของส่วนกลางหรือว่าสภาสูงนะฮะ มาซิโดเนีย อือหือ คาเทจ
Ready to ambush!
ดาเซีย กรีก เทรช กบฏ ไปเดินทางกันดีกว่าเรา
Aye, Captain. Set sail!
รอไปบล็อกท่าเรือตาม quest แล้วก็อันนี้เราล้อมเมืองอยู่ เดี๋ยวเราส่งทหารไปช่วยหน่อย
Sir! March! Sir! Forward! Sir! No more moves, sir!
สอง turn
General!
สร้างเพิ่มได้อยู่ เก้าร้อย อันนี้อยู่ข้างล่างเลยฮะ
Sir!
เดินไกลเกิน
Onward!
โอเค ทางนี้ติดลบสองร้อยอยู่ครับ อันนี้สร้างเมือง อันนี้สร้างถนนเรียบร้อยครับ โอ้โห ปรับโลตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ต้องเวลี่แล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค แล้วก็ส่งสเกล ครับ ไปสำรวจหน่อยว่า
Your Honor.
เฮ้ย มันมีครบหรือยัง
Moving.
มันสามารถบุกได้ไหมนะ เตรียมกำลังพลก่อน ทหารม้าหน่อยดีกว่า เอาไว้ล้อมโจม หนึ่งกอง
Sir!
อืม เดี๋ยวเราส่งคนนี้ไปครับ
General!
บริหารบ้านเมืองนี้
March! Out of move, sir.
โอเค ตรงนี้ปรับเป็นไฮพอ
Orders,
เดินกองทัพกันเลยดีกว่า
Imperator. Orders? Orders?
สักสามกองให้อยู่ที่เมือง
Orders?
น่าจะได้อยู่
Sir! Onward!
โอ้โห
Prepare to ambush.
อ่ะ ไฮพอ โอเค แล้วก็สร้างทหารม้าเพิ่มหนึ่งกองนะครับ ส่วนเมืองนี้ยังไง เช็คแป๊บ เก้าร้อยห้าสิบสี่ อืม ค่าหนูมีสอง สร้างถนนเลยแล้วกัน เออ ยังไม่มีถนนเลยนี่นา โอ้โห จริงๆครับ ไม่มีถนน เอาพวก ดาเซียไปไหนวะ
Your Honor, moving.
เอ้า ถอยทัพเฉยดาเซีย งงเลยนะครับ
Sir!
แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย
Imperator!
เราต้องเกณฑ์ทหารเพิ่มหน่อยสักกอง หกร้อยห้าสิบ Attack Page พันสาม โอเค ไปครับ เราเปิดเลย เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนดีกว่า
Attack!
ผมลืมสร้างไอ้ที่กระทุ้งเมือง โอเค เดี๋ยวเธอหน้าค่อยบุก
Settlement under siege, sir!
ปึ๊บ อ่า ไม่มีเนาะ ไปกันต่อ ผมว่าจะไม่สนใจสภาสูงแล้ววะทุกคน เสียเวลาครับ ต้องทำ quest ใครอยากตามใจชอบดีกว่า
Our fleet is under attack!
นั่นโดนกบฏโจมตีแฮะ
Row for your lives!
หืม มาซิโดเนีย
Out of move, sir! Sir!
ส่งทหารเข้าไปแล้วก็
Forward! Orders?
มูฟกองทัพมานี่
Imperator!
อ่า
Forward!
เราจะเริ่ม บุกกอครับ
Ready to ambush! Sir!
ไปทหารม้า
Onward!
อืม เป็นงี้แล้วนะ โอเค สเกลไปครับ
Yes, Master. Moving.
เฮ้ย มันมาถึงนี่แล้วเหรอ บริทาเนีย
Moving.
โอ้โห มาอย่างไวอะครับทุกคน
Yes, Master.
บริทาเนีย
On my way.
โอเค ประมาณนี้นะครับ พวกกอก็เหมือนกำลังจะเตรียมคนอยู่
Imperator! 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 General!
เติมคน
Onward!
สวย อันนี้ได้อยู่เนาะ Very High ร้อยห้าสิบ โห จริงๆมันได้เยอะเลยนะ
Forward!
ร้อยยี่สิบ ได้อยู่ครับ แค่นี้ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ ร้อยยี่สิบห้า ครับ เดี๋ยวส่ง
General!
อีกสักกองหนึ่งไปช่วยแล้วกัน
Forward! Out of move, sir!
ได้อยู่ โอเค ทางนี้เป็นไงบ้าง ประชาชีของเรา ร้อยห้า เราสร้างเกี่ยวกับไอ้นี่ดีกว่า ประชากรคน เราได้อัปเกรดนะครับ อันนี้เมือง เมืองหลวง อันนี้เมืองรอง โอเค ตรงนี้ล้อมอยู่นะครับ แล้วก็ไปทหารของเรา
General! Move out!
เริ่มทำสงครามกันเลยดีกว่า
Attack!
เพื่ออาณาจักรของเรา ออโต้ไป เรียบร้อยนะครับ
Victory!
ยึด ยึดยึดเสือ
Rome has conquered!
ไหม โอ้ พังเยอะอยู่ โอเค ซ่อมทหาร แล้วก็ ตรงนี้หรอ โอ้โห ค่าความเหลื่อมล้ำจัดทุกคนครับ งั้นก็ต้องนี่เลยกฎหมาย โอเค อันนี้ดาเซีย ไม่ยอมเดินทัพมางั้นเรา ก็ move ไปที่ไอ้นี่เลยครับ
Your Honor, secrecy is assured. Moves depleted, sir.
ฝั่งทางนี้เราดูว่ามันจะ บุกมาหรือเปล่านะ โอเคตอนนี้อาณาเขตเราเริ่มกว้างแล้วนะครับติดชายแดนกับ ดาเซียแล้วก็ แล้วก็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  นี่ มาซิโดเนียนะครับ โอเค เสียดายเนาะถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยน่าจะเป็นแดงเดือดอยู่นะครับโซนนี้ โอเค แล้วก็มาที่นี่เลย เราจะต้อง อ่ะสร้างถนนก่อนแล้วกัน แล้วก็ทหารม้าอีกสักกองหนึ่งนะครับเสริมไว้ ส่วนแม่ทัพเรารอนี่เลยเรารวมพลแล้วก็เดินทีเดียว
Imperator!
แต่เหมือนศัตรูก็พยายามที่จะรวมพลเหมือนกันนะครับ อันนั้นบริทาเนีย
Your Honor?
อืม เราสร้างสเกลสักคนหนึ่งครับ หืม สร้างตรงนู้นดีกว่าผมว่า อ่าสร้างไว้ ตรงนี้ออกมา
General, sir!
เดี๋ยวค่อยออกเดี๋ยวค่อยออกเพิ่งยึดเนาะ ไปครับ auto The Whole Ruby อียิปต์ คาเทจ กอรวมกองกำลังอีกแล้ว อืมกำลังรวมกองกำลังกันอยู่แฮะ เออเราไป ทำการเราจะทำการค้านี่หว่าทุกคนผมก็ลืมไปเลย ทูตผมไปไหนวะเนี่ย นี่เราจะลืมทูตของเราไม่ได้นะ เรามูฟเลยครับฝั่งนี้
Yes, Master.
เช็คเช็คเช็ค
On my way.
โอ้ทูตอยู่นี่
Can I be of service?
อันนี้ใครเนี่ย
I shall speak with them at once.
อัน นี้กรีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค อืมทำมาหากินนะครับ อ่ะโอเค normal แล้ว ส่งกำลังทหารไปหน่อยสักสามกองได้ปะ
Orders? Orders? General, orders? Forward!
สามกองออกเมืองได้อยู่ครับสามกอง แล้วถ้าสี่กองอะ
Orders?
ได้อยู่นะร้อยห้าเหมือนเดิม โอเคงั้นก็มานี่เลยครับมูฟมานี่
General! March!
กลับโซนก่อนแล้วก็
Out of move, sir!
เดี๋ยวเราจะบุกขึ้นตรงนี้ต่อ อืมแม่ทัพพอไหมเนี่ย มีพอประจำการที่เมืองอยู่ทุกคน
Sir! Orders, sir!
อืมรวมกลุ่ม
Onward! Orders?
เป็นทัพใหญ่โอเคแล้วก็เดินหน้าครับ
March! General! Move out!
ป๊าดชายแดนแล้ว
No more moves, sir.
ครับตอนนี้ เราจะบุกเมืองนี้เลยถ้าเรามีเวลาพอโอเคแล้วก็ อ่าปึ๊บอันนี้เมืองหลวงกำลัง พัฒนาบ้านเมืองอยู่นะครับ สร้างถนนเรียบร้อยครับเครือข่ายของเรา ตรงนี้สร้างเกี่ยวกับที่ขุดแร่อยู่ อ่าสภาสูงไม่โอเคกับเราแล้วครับ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหมีโจรกบฏอยู่ตรงนี้นะครับ เราสร้างฐานเพิ่มหน่อย โอเค ตรงนี้ตรงนั้น เฮ้ยกองเรือ เยอรมัน ใช่ปะ เฮ้ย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 อะไรครับเนี่ยเช็คก่อน
Sir! Sir! Orders! Sir! Orders!
โอเค โอ้โห พระเจ้า โอ้ my god มายังไงเนี่ย แล้วมาเยอะด้วย กูจะบุกกอก็ไม่ได้บุกอีกแล้วนะครับ อ่าดีนะเช็คก่อน แปลกๆงั้นก็สร้างทหารรอเลยครับ ฮึ <laughs> วู้เกิดอะไรขึ้นกับผมครับเนี่ย โอเคสร้างทหารรอ อันนี้ก็เหมือนกันสร้างรอเลย โอเคพอก่อน งั้นก็ต้องเอาเมืองเนี้ย ผมเดินมาแล้วแล้วก็เดี๋ยว
Sir!
เอาทหารส่งมาสามกอง ตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ร้อยห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ งานงอกอีกแล้วครับทุกคนครับ ไป เชิญต่อไปทุกคน ถ้าจะเล่นกันขนาดนี้แล้วก็ นี่เรียกว่าลุมกินโต๊ะเลยเนี่ย ยังไงเยอรมันมาไงเนี่ย ไม่ดีสเปนปะ เออสเปนดิไม่เยอรมันโอ้ชื่อผิดปะดูก่อน สเปนปะวะ สเปน เออสเปนโอ้เยอรมันอะไรล่ะ โอ้โหจะบุกเมืองหลวงซะด้วย อือฮึอือฮึ จะเอาตี งั้นก็นี่กลับเมืองก่อนอ่าเราถอนมาก่อนสาม
Sir! Imperator! Imperator!
เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้นะโอเค
Move out!
แล้วก็อันนี้เข้าเมืองก่อนนะเออแล้วก็ออกจากเมืองจัดการกบฏก่อนนะ
Onward! Attack!
หลบแล้วนะหลบนะหลบนะแล้วก็จัดการให้สุดเลยครับ
Victory! Sir! General!
เอ้ยกดอันนี้เออ
Attack!
มาออโต้นะปึ้ง เสร็จนะ กลับเมืองนะไม่ถึงอีกโอ้ my god นะ
Victory! General! Leaving the army!
กลับ เมืองมา
Forward!
อ่าอันนี้มานี่
Orders! Move out!
โอเค แล้วก็มามามา
General!
ติดอีก ไปต่อไม่ได้ครับติดติดติด มันจะเดินไปทำอะไรเนี่ยฮะไอไอเนี่ย
Forward!
จะบอกจะบุกขึ้นเหนือทางนู้นนะ
General!
มา แล้วก็ดูภาษีแป๊บนึง
Forward!
โอเค ร้อยยี่สิบได้อยู่นะครับ แล้วก็ทางนี้ อ่า ร้อยหกสิบ ร้อยสามสิบห้า โอเค ร้อยสิบ ซ่อมทหาร บำรุงทหารก่อน การค้า โอเค เมืองหลวงเรา ไม่มีเมืองหลวง เมืองท่า เมืองท่า เสริมทหารก่อนตอนนี้ ค่อนข้างหนักหน่วง ไอ้พวกนี้มีอะไรมาบ้างเนี่ย ทหารม้ามีปะ เป็นหอกครับ แล้วก็เหมือนเราสร้างสเกลไว้คนหนึ่งนะเมื่อกี้นี้ อ่า โอเค โอ้โห
At your service.
ติดไอ้เนี่ยมาทำไมเนี่ย ไอ้สีเขียวเนี่ย
Imperator!
แผนของเรายังคงต้องเดินต่อ
General!
ล้อมเมืองกอ
Attack! Besieging settlement, sir! Settlement under siege, sir!
โอเค เราต้องทะลวงแล้ว แล้วก็ตรงนี้มันจำเป็นว่ะ ถ้างั้นตรงนี้เราต้องผ่อนก่อน เป็น normal ไปก่อนนะครับ แล้วก็สร้าง เอ้า โอ้โห ลืมมองเลยอ่ะ งั้นก็มามูฟมาก่อน
Sir! Move out!
เจ็ดร้อยยี่สิบ
Imperator!
อืม งานนี้ไม่ต้องสร้างถนนนะ อ่า ไม่ต้องสร้างอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้มีติดสร้างอะไรหรือเปล่า ไม่มี ไม่มี อันนี้สร้างอยู่ งั้นก็อันนี้ยังไม่ต้องสร้างอะไรครับ เดี๋ยวค่อยขยายพื้นที่แล้วกัน โอเค เสริมอาวุธ เสริมเกราะก่อน เมืองนี้มานี่เลย เราจะอัพกำแพงก่อนเลยนะครับ เป็นกำแพงหินแล้วตอนนี้ วู้ สเปนมายังไง สเปน สเปน ไม่บุกซ้ายก็บุกขวาตอนเนี้ย อืม ไหวไหมเนี่ย หืม ตอนนี้ผมต้องรีบสร้างก่อนนะ ทหาร โอเค ทูต
Your Honor. At once.
ไป ขึ้นเหนือ
Out of moves.
สเกลนะออกขวาเลยครับ ออกไปได้ครับตันแล้ว
Yes, master.
งั้นก็รอดูแถวๆนี้แล้วกัน
On my way.
อืม อยู่ดีสเปนก็จะเอาเฉย
Your Honor?
เอ้าเข้าไปทำไมเนี่ย
Spying.
โอเค เปิดแมป สองกองกำลังเดินทางมา ล้อมนี่เป็นจุดแลนด์มาร์คได้อยู่ แล้วก็ดักตรงที่ท่าเรือ เอ้ย ตรงสะพานตรงนั้นได้อยู่ครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามารอลุ้นดีกว่าว่าจะยังไงกันต่อนะครับ กับตรงนี้ ไป เทิร์นต่อไป อือหือ สเปนมายังไงเนี่ย แล้วส่วนกลางจะมาช่วยเราหรือเปล่า หืม กองทัพกลางอะครับ กองทัพสภาสูง เฮ้ย จะบวกเลยเหรอเว้ย
Imperator,
ใจเย็นเย็น
march!
แล้วกองเรือสเปนก็คือทิ้งไปแล้วครับ ทิ้งทหารไปแล้ว โอเค ตรงนี้มันถนนไม่ติดว่ะ อืม
Your Honor, I shall speak with them at once.
เดี๋ยวเราทำการค้ากับชนเผ่านี้แล้วกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามูฟไปดาเซียต่อ อืมฮึ
Orders?
อื
March!
ม มาถึงขั้นนี้แล้วครับ
Out of move, sir!
สาม เฮ้ย แปลกๆกันเนี่ย เดินวกไปวนมาอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ จะโจมตีพวกเดียวกันเหรอวะ โอ้โห มานี่ก็มาไวจริงๆเลยวะ <laughs> เต็มไปหมดเลยครับทุกคนครับตอนนี้ เอาไงดี เดี๋ยวดูกัน ปึ๊บ อือหือ โอ้ สเปนก็สุดเกินจริงทุกคน เอ้า มือลั่นอะไรเนี่ย ดูดิ มาถึงขนาดนี้แล้ววะ เดี๋ยวเรารออีกเทิร์นหนึ่งครับ เดี๋ยวเราสร้างฐานเพิ่มอีก อืม อ๋อ กำลังสร้างอยู่ อันนี้เมืองหลวง แปลกๆนะไอเนี่ย ไอเขียวๆเนี่ยนะครับ โอเค ตรงนี้เราเริ่มบุกเลยดีกว่าครับ หมู่บ้านนี้ นั่นแสดงว่ามันจะมาช่วยทันเหรอวะ
General, engage the enemy!
ไม่มีนี่ ไม่มีมาช่วย เอาเลยครับ ขยายไปตะวันตก แต่บริทาเนียก็มาไวอยู่นะทุกคน
Units, await my orders!
ศึกครั้งนี้ของเราน่าจะง่ายอยู่ ศัตรูมีนิดเดียว แต่อย่าประมาทนะครับ
Forward! Ram! Drop the ram!
อือฮึ
Ram!
โอเค ห้ากองแรกมานี่มา
Units, fire at will!
เอาแค่นี้พอ
Units!
ปึ๊บ เราจะบุกกันแค่นี้นะ แล้วก็กลับอันนี้ อ่า แม่ทงแม่ทัพต้องมาด้วย
Units!
Start battle เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องบุกเมืองกอทางตะวันตกนะครับ เรามาเดินทางมาค่อนข้างไกล ซึ่งเราก็เสี่ยงที่จะโดนสเปนบุกโจมตีอีกนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่างงไปหมดนะครับ สเปนมายังไงไม่รู้มาไกลซะด้วย ยังจะมากันอีกนะครับ โอเค ตั้งทัพรอเลย บุก บุกไปข้างหน้า เตรียมเลยครับตอนนี้ แล้วก็อันนี้เราต้อง อุ๊ย โดนขว้างหอกใส่เว้ย เอาเหรอ เข้าไปใกล้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอขว้างหอก ระยะโดนยังยังไม่ถึง เอ้ยเข้าไปใกล้ๆงั้นแหละครับ น่าจะเป็นน่าจะโดนป้อมยิงนะอันเนี้ยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวนี้ ประมาณนี้ดีกว่า รอข้างหลังนะครับ ปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวให้แม่ทัพอยู่นี่ โอเค อันนี้ใช้ได้นะประโยชน์อะ เรามาอยู่ตรงตรงนี้แล้วกัน ไกลๆนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าประตูเมืองกอแล้วครับ ชนเผ่าที่มีกองทหารค่อนข้างเยอะนะ
Our soldiers are at the gates.
โอ้โห เห็นเลยลูกธนูยิงเมื่อ กี้นี้
Now they must batter a way through.
โอเค อันนี้กองทัพเสริมแล้วกันครับ รอ บุกตะวันตกนะครับ แค่กองเดียวก็พอละ ศัตรู รออยู่
Rodian Slingers.
ถึงไหม ถึงอยู่ดิ ตรงนี้เครื่องหิน แก๊งเครื่องหิน เครื่องหิน <laughs> บินเริ่มพันกันแล้วนะครับ บุก กระทุ้งเมือง อือหือ ควันขโมงเลยตอนนี้ อยู่ข้างหน้าสุดนะครับ โอเค แตก
Our soldiers have done their work well. The battering ram has broken through the gate.
เยี่ ย ทัพแรก อุ๊ย มันจะเอาวะทุกคน วิ่งเข้ามาแล้ว เลี้ยวเปล่า โดนนะอย่างเงี้ย โดนฟรีนะอย่างเงี้ย จะออกก็ไม่ออก จะเข้าก็ไม่เข้า โดนนะ โอเค งั้นก็ ห้าทับนี้เข้ามาก่อนนะครับ ตามด้วยสี่ทับนี้ อ่า แล้วก็ตามด้วย แม่ทัพกับพลปาหอก ระยะไกล
Great gods!
โอเค
Our soldiers have done well this day. The walls are taken.
move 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 เข้าเมืองเรียบร้อยจังหวะนี้ ไปดูฉากเข้าเมืองหน่อย ไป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  ให้เร็วเลย ให้เร็วเลย ก่อนที่กองทัพจะมาเยอะกว่านี้นะครับ ต้องเร็วกว่านี้ เข้าเมืองเรียบร้อยนะครับ นี่พวกกอนี่ก็คือ อือหือ ยังนะ ยัง มันถอยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมูฟไปข้างหน้าต่อ ค่อยๆมูฟไป เคลื่อนพล อันนี้สี่ เหมือนโดนยิงฟรีอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็นี้ครับกองทัพเสริมของเรา เอ้ยกดผิด stop เราไม่เอามาเข้าครับเราจะเอาแค่ แม่ทัพแล้วก็คนปาหอกยาวๆ แก๊งเคลี้ยงหิน อ่าเดินกองทัพมาแล้วครับ move move เตรียมพร้อมไว้ทหาร จัดแถว เริ่มจัดแถว ยังมากันไม่ครบเลยตอนนี้ อ่าโดนยิงธนูบ่อยเหลือเกินว่ะเอาเข้ามาในเมืองก่อนแล้วกัน
Slingers of Rhodes!
มาเข้ามาเข้ามาทางนั้นนะ ไม่งั้นโดนยิงฟรี ไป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  โอเค เดินหน้า อันนี้ก็นี่เลยครับ เวียงหอก move move นะครับอยู่ใต้ต้นไม้นะมันร้อนแดดออก ร้อนแดดออก โอเคศัตรูก็คือไม่ยอมเคลื่อนทัพเคลื่อนเทิบอะไรเลยฮะตอนนี้ คือกองกันอยู่ตรงนี้ตรงนู้นนะ โอเคงั้นก็ ล้อมเลยไหม กว้างๆไปเลยครับ นี่คอยเครื่องหอก แล้วก็ไม่ทับนี่เลย ต่อแต่ โอ้โหโดนเครื่องหินใส่ เฮ้ยแม่ทัพศัตรูมาว่ะทุกคน ตอนนี้คือการปะทะนะครับ ถ้างั้นแล้วก็ อือหือโดนแบบสุด นี่อ้อมมาเลย ล้อมโจม อู้ก็โดดฟันเลยเหรอ โบบาจัดครับตอนนี้ เรากำลังโอบศัตรูนะครับแล้วก็เดี๋ยวสองกองเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ไหม
The enemy general is running away.
ข้างหลัง นะครับเดี๋ยวเราจะอ้อม โจมอีก
This is no way for a leader to behave, but in battle, it's beyond belief.
เป็นรูปตัว ยู นะครับยังไงก็ ต้องจัดการ ให้สุด อันนี้ถอนทัพแล้วครับแม่ทัพศัตรู พวกโอ้โห โบบาจัด โดนล้อมอะตอนเนี้ยศัตรูอะ
Hastati! Hastati!
เบียดเข้าไปครับแล้วก็เดี๋ยวนี้
Hastati! Destroy them! Fire at will! Hastati! Fire at will! Hastati!
ต้องใช้แล้วชาร์จเลยถ้างั้นอะ อ้อมหน้าอ้อมหลังไปเลยครับ ล้อมศัตรูไป โอ้เยอะขนาดนี้แล้วอ่ะเข้าหน้าเข้าหลังจะไม่ยอมแพ้ได้ไงล่ะครับ อย่างนี้เมืองก็ปกป้องไม่ได้หรอกครับผม ไหนเอาผลงานหน่อยไหมครับ ปิดจบ สังหารแม่แม่แม่ทัพศัตรูยังไม่ตายเลยนะจริงๆแล้วอะตู่ตายยังวะยังดิ ยังไม่เห็นเลย โอ้โหดวงแตกแหลกลาน เรียบร้อยครับ ตายพอดี
Rome demands victory from her generals, and this day is clearly our victory!
แด่ชัยชนะของเรา เยี่ย ตรงมีมันสามร้อยกว่านะครับเรามีเยอะกว่าเยอะแพ้ก็บ้าแล้ว <laughs> เรียบร้อยแหนมจิ้มจิ๋วนะครับก็เดี๋ยว part นี้นะครับขอจบเพียงนี้ก่อนนะหากทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ผมว่า part หน้าน่าจะมันอยู่ดูจากกองทัพกอที่กำลังจะเคลื่อนพลมาแล้วนะครับเจอกัน part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ